กินเกี๊ยวซ่าเปล่า
ไม่ได้นะพี่ challenge นี้คือพี่คนเดียว6จานนะพี่
ก็พี่กินไง
<laughs>
จานละ10ตัว เท่ากับฉันต้องกิน60ตัว ไม่ได้โกหกนะ แกเคยกินอะไรแล้วแกอยากจะร้องไห้ป่ะ เย้สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองนะคะ โอ้โห EP นี้นะคะ อยู่บ้านกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาทำอะไรกินกันนะคะ ช่วงนี้โอ้โห ลูกชิ้นก็ไม่ขาย ปลาหมึกย่างก็ไม่ขายหนีโควิดกลับบ้านกันหมดเลยนะคะ เราก็เลยต้อง Delivery อาหารมาสำหรับคนยุคนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ด้วย วันนี้ ลาภปากเลยนะคะ เรามีเกี๊ยวซ่านะคะ จากน้องม่อนและน้องปุ้มวงเพียวมาส่งถึงที่เลยนะคะ เราก็ทอดเกี๊ยวซ่าเองด้วยนะคะ ทอดแบบสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาส่งมาให้6จานเราต้องกินให้หมดเลย เพราะว่า เราหวงอะเราไม่อยากให้ใครกินเราจะกินให้หมดเลยนะ ดูซิว่าจะกินไหวไหมไปดู มีหลายจานทอดไหม้ไปอันหนึ่ง อันนี้เอาไว้เราควรจะต้องกินก่อนดีกว่านะ กิน ค่ะค่ะค่ะจิ้มจิ้มจิ้ม ว่า ทำไมเพิ่งเปิดกระป๋องแต่มันไม่ค่อยเศร้าอะ หัวร้อนละหัวร้อนละ ฉันเลือกหมดแล้ว
แต่วันก่อนพี่กินคนเดียวจานหนึ่งแบบชิลมากเลยนะพี่ยังกินเติมได้
อันนั้นมันจานเดียวอันนี้มัน6จาน
อย่าไปกลัวดิพี่จัดเลยเนี่ย
จานที่สอง มันจะทราบเปล่า
ไม่ได้นะพี่ challenge นี้คือพี่คนเดียว6จานนะพี่
ก็พี่กินไง
<laughs>
พี่ไม่ให้ปันปันกินหรอก รู้สึกเวลามันผ่านไปนานจังเลยอ่ะ <laughs> สองจานผ่านไปแล้ว โอ้โห ผู้หญิงที่ไหนเขาจะกินเกี๊ยวซ่ากัน6จานวะ อ่ะ จานที่3โอ้โห อยากไปญี่ปุ่นแต่ไม่ได้ไปญี่ปุ่นไง ก็เลยโกรธมากแม่งสั่งมา <laughs> สั่งมาขนาดนี้เลย 3แล้วดู เรามาครึ่งทางแล้วนะคะ อะไรวะ สี่
พี่ติ๊กฮะ พี่ติ๊กกินมาแล้วชั่วโมงหนึ่งพี่
แต่ตอนนี้ฉันมีตัวช่วยเว้ยฉันไปซอยพริกขี้หนูมาละ
อ่า
แล้วเราก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ใช่ปะแล้วก็บีบมะนาวไปนะ แต่กระเทียมไม่มี มันก็มีแหละแต่ว่ามันขี้เกียจแกะละ และแล้ว เราก็มาถึง จานสุดท้ายของเรานะคะ ตีมาดูเพื่อความบันเทิง จานสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาทำ แบบเละเทะจะบจะบ้ากันไปเลยนะคะ
เพื่ออะไรพี่
มาดูสิ นี่ เพื่อความสนุกในการกินตอนนี้มันกินไม่สนุกแล้วไงมันเลยต้องทำอะไรให้สนุกไงแกเอ้ย
อ่ะ
อ่ะ ราดไป น้ำจิ้มสุกี้ราดไปให้หมดพริก จานสุดท้ายแล้วกูไม่ไหวแล้ว น้ำจิ้มใส่ไปให้หมด
เอาแบบนี้เลยเหรอพี่
ใช่ น้ำจิ้ม3อย่างใส่เข้าไป ให้มันรู้ไป จานสุดท้ายแล้ว เป็นจานสุดท้ายที่แม่ง เหนื่อยที่สุดในชีวิต จะและคำ สุดท้ายแล้วนะ10 คำสุดท้าย เดี๋ยว เอาแป้งออกหน่อย สุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวก่อนขำตัวเอง
ชิ้นเดียวเองพี่กินเลย
เป็นชิ้นสุดท้ายที่มันนานมากอะทำใจยากมากอะ
นะ
ถ่ายรายการอยู่ ถ่ายรายการอยู่
คัดไม่ได้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าพี่กิน
<laughs> ถ่ายรายการอยู่เนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์ครับ
อัดคลิป อะไรอ่ะ ปลาท่องโก
ปลาต้องโขครับพี่เอาไหมฮะ
ไม่เอา
<laughs>
ชิ้นสุดท้ายเนี่ย ชิ้นสุดท้าย กินแล้วนะ
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่ โอ้ มือ
เย้ กินไปแล้วนะคะกับเกี๊ยวซ่า6จานด้วยกันนะคะ6จานนี่ก็ รวมๆแล้วนะคะก็ประมาณ 1.5 กิโลนั่นเองใช่ไหม ฮัชชิบาบา ฮัชชิบาบา ชิชิชิ โอ้โห
ไอติมสักแท่งไหมพี่
ฮะ
ไอติมสักแท่งไหมพี่เดี๋ยวผมหยิบให้
มีในตู้เย็นเดี๋ยวค่อยหยิบไอติม แป๊บหนึ่งตอนนี้แม่ไม่ไหวแล้วลูก หนูก็ช่วยแม่กินไม่ได้ ก็วันนี้นะคะ เกี๊ยวซ่านะคะ6จานนะคะเป็นแทบจะเป็นบ้าไปเลยนะคะระหว่างที่กินนะคะ อยากจะบอกว่า2จานแรกเนี่ย จานแรกไม่เท่าไหร่จานที่2เนี่ยมันจะเริ่มแบบว่าช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจน3 4นะคะ5แล้วก็6เนี่ย มันก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าที่ยากที่สุดคือคำสุดท้ายเนี่ยแหละ คำสุดท้ายนี่เป็นอะไรที่แบบว่า คือแบบ มันมีความรู้สึกแบบว่าน้ำตามันจะไหลอ่ะกินไปแล้วว่าน้ำตามันจะไหลเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีวะทำไมแบบว่าเวลามันนานเหลือเกินใช่ไหมลูกก็นอนหลับเนี่ยลูกก็นอนหลับไม่มาให้กำลังใจแม่เลยอ่ะ นะคะก็สำหรับคนที่ชอบกินเกี๊ยวซ่านะคะอาจจะเกลียดเกี๊ยวซ่าไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันเยอะมากคือแบบ6จานเนี่ยจานละ10ตัว เหมือนมันแบบไม่เยอะนะแต่พอกินจริงๆแล้วมันโหแม่งเยอะคือถ้าเปรียบเทียบนะถ้าไปเกิดว่า ไปกินแบบปิ้งย่างชาบูนะยังรู้สึกว่าแบบ มันยังง่ายกว่านี้อันนี้คือแบบว่ามันเกี๊ยวซ่าอย่างเดียวเลยไงล้วนๆเลยไงถ้าเกิดว่าเป็นบุฟเฟ่แบบตามร้านใช่ไหมมันยังมีแบบเมนูหลายอย่างให้เราแบบว่ากินไม่เบื่อแต่นี่มันคือเกี๊ยวซ่าไงยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนะคะวันนี้ก็ฝากคลิปนะคะแล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะอยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากให้ไปกินอะไรนะคะก็บอกเราได้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะช่วงสถานการณ์โควิดกินอยู่บ้าน จบ bye bye เย้